ถ้าเครียดจริงป่วยจริง ราชทัณฑ์มีโรงพยาบาล1 เดือนนะฮะ คุณเฝ้าระวังอาการป่วย1 เดือนเลยเหรอนักโทษคนอื่นไม่มีสิทธิ์ได้รับ
คุณพิชิตไปโรงพยาบาลตำรวจมากี่ครั้งแล้วครับได้นับไหมครับ
น่าจะ7 ครั้งแล้วฮะ7 ครั้ง
ทุกๆวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกา
ไปเนี่ยเพื่อจะไปขอเข้าเยี่ยม
เราเคยขอเขาเยี่ยมไป1 ครั้งนะครับก็ได้เจอกับ รองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ออกมาชี้แจงพวกเราเป็นตัวแทนออกมาชี้แจง
ว่าไม่สามารถที่จะให้เข้าเยี่ยมได้
ตัวแทนจากกรมราชทัณฑ์มาชี้แจงว่าไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ ต้องเป็นญาติตามระเบียบนะครับแล้วก็สอบถามนายแพทย์ใหญ่ว่า
ครับ
อาการป่วยเป็นยังไง
คือในแง่ของการเข้าเยี่ยมเนี่ยไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเขามีระบุ
ใช่ครับ
ชัดเจน10รายชื่อทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ถึงจะมีโอกาสได้เข้าเยี่ยมส่วนถ้าเวลาเราถามอาการป่วยของคุณทักษิณคำตอบที่ได้กลับมาคืออะไรครับจากรองนายแพทย์
ก็ไม่สามารถตอบได้ ไม่สามารถบอกอาการได้เพียงแต่ว่าเราก็ถามพยายาม หว่านล้อมในการถามว่า อาการป่วยที่มาเบื้องต้นวิกฤตหรือไม่22 สิงหาที่ถูกย้ายเข้ามาวิกฤตหรือไม่ท่านก็ตอบว่า ก็อย่างที่ทราบสังคมเข้าใจนั่นแหละ เรา
คล้ายๆว่าเป็นไปตามข่าวข้อมูลก่อนหน้านี้ทั้งหมด
ใช่ครับนอกนั้นอาการป่วยก็ไม่สามารถที่จะอัปเดตอะไรได้มากกว่านี้
ลงรายละเอียดว่าจะต้องผ่าตัดอย่างไรอยู่ห้องไหนไม่สามารถบอกได้เลย
คือนายแพ ทย์ที่มาชี้แจงท่านไม่ได้เป็นเจ้าของคนไข้ด้วย ไม่ได้อยู่ในคณะทีมที่รักษาก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเรื่องของอาการป่วยให้กับสังคมได้รับทราบ
ครับก็ต้องรักษาข้อมูลความลับของคนไข้อันนี้เป็นไปตามระเบียบ
ด้วยอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
คำตอบไม่ได้กลับมาแล้วคุณพิชิตตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
คือ เราตั้งข้อสังเกตตั้งแต่วันแรกที่ถูกย้ายออกมารักษาตัวโดยที่กรมราชทัณฑ์ชี้แจงไม่ ผมคิดว่าไม่เคลียร์สังคมไม่เคลียร์กับเรื่องนี้ กรมราชทัณฑ์ชี้แจงอ้างใบรับรองแพทย์ของ เดิมที่คุณทักษิณชินวัตรป่วยอยู่ซึ่งเป็นใบรับรองแพทย์จากต่างประเทศ
ครับ
อ้างว่าเพื่อเฝ้าระวังอาการป่วยนะฮะ ไม่ได้ว่าป่วยฉุกเฉิน สิ่งที่อ้างว่ามีความดันขึ้นอาการเครียดนอนไม่หลับผมคิดว่าเป็นอาการของคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำ อยู่แล้วใครที่เคยติดเรือนจำคงจะทราบเรื่องนี้ดีแน่นอนว่าติดคุกวันแรกอาการเครียดก็ต้องเกิดผมเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำคดีการเมืองพันธมิตรเนี่ยก็จะทราบว่ากว่าจะนอนหลับการเปลี่ยนที่นอนมันจะมีความเครียดมีความ กดดันอยู่ มันก็เป็นอาการปกติ
นี่เข้าใจได้วันแรกนะเข้าใจได้
ใช่ครับ ดังนั้นการอ้างเหตุผลนี้เพื่อย้ายออกมารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจผมคิดว่าเหตุผลมันไม่เพียงพอต่อการย้ายตัวออกมาขนาดนี้ถ้าเครียดจริงป่วยจริง ราชทัณฑ์มีโรงพยาบาลมีคณะแพทย์ที่อยู่ที่นั่น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ราชทัณฑ์ตอบเรามาในเอกสารลับบอกว่าเพื่อเฝ้าระวังอาการป่วยอย่าลืมว่า22 สิงหา เครียดเฝ้าระวังอาการป่วย แล้วอ้างมีการผ่าตัดจริง อ้างว่ามีการผ่าตัดใหญ่คือวันที่19 กันยา1 เดือนนะฮะ คุณเฝ้าระวังอาการป่วย1 เดือนเลยเหรอนักโทษคนอื่นไม่มีสิทธิ์ได้รับแบบนี้หรอครับผมคิดว่านี่ไงสิ่งที่สังคมเขาถามว่าแล้วทำไมคนอื่นไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้คุณเอกชัยหงส์กังวานหรือว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่น ถูกอยู่ในเรือนจำป่วยรักษาที่ราชทัณฑ์ถ้า ราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เอาไม่ไหวย้ายออกมารักษาภายนอกผ่าตัดเสร็จย้ายกลับไปรักษาตัวพักฟื้นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ แต่คุณทักษิณยังไม่ได้เกิด กรณีแบบนี้เราเลยมีคำถามกับเรื่องนี้มาก
คุณเอกชัยหงส์กังวานนี่เคลื่อนไหวกับพี่น้องเสื้อแดงนะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นคู่ตรงข้ามกับคุณพิชิตในแง่ในทางแนวทางการเมืองด้วยนะ
ใช่ ความคิดทางการเมืองความคิดทางการเมือง
แต่เราก็มองว่าแม้แต่พี่น้องคนเสื้อแดงเองก็ไม่ได้รับ การรักษาในมาตรฐานเดียวกัน
ใช่ครับ
กับคุณทักษิณ พยายามจะยกระดับแรงกดดันไปที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับเมื่อวานนี้เป็นเวทีที่ 2ไปที่ทำเนียบที่ต้องการส่งสัญญาณถึงใครยังไงครับ
ใช่ครับ ถึงนายกรัฐมนตรีแน่นอนว่าคือเราไปทั้งกรมราชทัณฑ์มาแล้วไปที่ โรงพยาบาลตำรวจมาแล้วไปที่โรงพยาบาลตำรวจ คุณหมอก็บอกว่า อำนาจในการตัดสินใจว่าจะรักษาตัวต่อหรือไม่ต่อที่โรงพยาบาลตำรวจน่ะเป็นที่ราชทัณฑ์ ไปราชทัณฑ์ก็ชี้แจงว่า เป็นความเห็นของหมอที่จะต้องรักษาตัวอยู่ที่นี่ กลายเป็นว่าข้าราชการที่รับหน้าเสือตรงนี้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาโยนกันไปโยนกันมา เราจึงบอกว่าถึงเวลาที่ฝ่ายการเมือง นายกรัฐมนตรีต้องมาตัดสินใจเรื่องนี้ไม่นายกรัฐมนตรีก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ที่รับผิดชอบเรื่องนี้
ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ควรให้ข้าราชการ รับหน้าเสืออยู่
ไปโรงพยาบาลเขาก็บอกให้ไปถามราชทัณฑ์
ใช่ครับ
ถามราชทัณฑ์บอกให้ไปถามโรงพยาบาลเอาตามความเห็นของคุณหมอ
ใช่
ก็เลยต้องไปกดดันทางฝ่ายการเมือง
ใช่ครับถึงเวลาที่ฝ่ายการเมืองต้องมาตัดสินใจเรื่องนี้ไม่งั้นมันจะเป็นชะงักที่ติดหลังรัฐบาล
เอาละคุณพิชิตอาจจะสงสัยอาการป่วยของคุณทักษิณว่ามันมีเหตุสมเหตุสมผลในแง่ของการจะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยคุณทักษิณก็ไม่ได้มีอิสระภาพแบบเต็มที่นะก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีเอาละจะมีความขัดแย้งอะไรกันมา มันพอจะเข้าใจได้ไหมในมุมนี้
คือ เราต้องอย่าลืมนะครับว่าคุณทักษิณตอนนี้อยู่ในสถานะนักโทษเด็ดขาด
ครับ
ต้องอยู่ในเรือนจำระเบียบคือว่านักโทษต้องถูกกักขังอยู่ในเรือนจำ ผมยกตัวอย่างแกนนำพันธมิตร ถูกตัดสิทธิ์ ว่ามีความผิดตัดสินว่ามีความผิดพวกเราถึงป่วยหนักขนาดไหนก็รักษาตัวอยู่ในเรือนจำผมเองก็นอนอยู่ในเรือนจำแกนนำเองก็นอนอยู่ในเรือนจำแกนนำของพี่น้องคนเสื้อแดงที่สู้ฝั่งคุณทักษิณเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ก็นอนอยู่ในเรือนจำกรณีของคุณทักษิณชินวัตรจะเอาข้ออ้างไหนจะให้หลับตาข้างหนึ่งบอกว่าแม่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแน่นอนละ สถานะเดิมเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแต่วันนี้ ผมคิดว่ากฎหมายต้องมีความเท่าเทียมกัน จะบังคับใช้ละเว้นเฉพาะอดีตนายกรัฐมนตรี ถ้าอย่างกรณีแบบนี้ รัฐมนตรีบุญทรงที่อยู่ในเรือนจำล่ะหรือต่อไปในอนาคตถ้าอดีตนายกรัฐมนตรี ในอนาคตกระทำผิดแล้วสามารถใช้ข้ออ้างแบบนี้อีกต่อไปผมคิดว่าต่อไปนักการเมืองก็ทำผิดก็ได้นี่แล้วใช้เงื่อนไขนี้ กฎหมายมันเกิดช่องว่างเว้นไว้ให้เฉพาะนักการเมืองหรือไม่
รัฐมนตรีบุญทรงก็เข้าใจว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีท่านออกมารักษาตัวข้างนอกที่โรงพยาบาลตำรวจนี่แหละเสร็จแล้วก็ย้ายกลับเข้าไป
ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขคุณทักษิณได้พระราชทานอภัยลดโทษนะครับเหลือ1 ปีใช่ไหม
1 ปี
เพราะฉะนั้นก็อีกไม่กี่เดือนน่ะก็อาจจะถึงช่วงเวลาการพักโทษ
พักโทษ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่อาจจะได้รับการพักโทษเนี่ยนาทีสุดท้ายที่ออกมาก็คือออกมาจากโรงพยาบาลไม่ได้ออกมาจากเรือนจำถ้าเป็นแบบนั้นคุณพิชิตคิดว่ายังไง
ผมคิดว่า สังคมจะมีคำถามต่อเนื่องกับรัฐบาล แน่นอนละภาพความทรงจำที่เห็นอยู่คือรัฐบาลเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้อยู่ภายใต้การครอบครองของครอบครัวชินวัตรสังคมเข้าใจอย่างนี้นะฮะรวมทั้งหัวหน้าพรรคตอนนี้ยังเป็นบุตรสาวของคุณทักษิณเนี่ยดังนั้นเนี่ยคำถามมันจะย้อนกลับไปที่ความมั่นคงของรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเองและจะขยายต่อไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งในอนาคตแน่นอนคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะเตรียมตัวเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตหลังจากนี้เล่นการเมืองขณะนี้
ครับ
มันจะกลายเป็นมรดกบาปทางการเมืองที่อุ๊งอิ๊งต้องแบกรับจากพ่อ เพราะเกิดการเว้นวรรคไว้แบบนี้คุณใช้อำนาจรัฐณตอนนี้เว้นวรรคให้นักโทษคนหนึ่ง เรื่องนี้มันเคลียร์ไม่ได้นะครับมันลบไม่ได้
ตัวกับรัฐบาลไป
มันจะติดตัวไปตลอดหากเว้นวรรคทางอำนาจแบบนี้
เพราะว่าถ้าเรานึกภาพถึงวันข้างหน้าที่คุณทักษิณอาจจะถึงระยะเวลาในการได้รับการพักโทษเนี่ยแต่ถ้าพักโทษแล้วสามารถออกจากโรงพยาบาลได้
แล้วเดินออกปกติเนี่ยสังคมจะมีคำถามมากกว่านี้นะ
หรือแม้แต่จะออกมาด้วยรถของโรงพยาบาลก็ตามเถอะจะไปส่งที่ไหนก็ตามเนี่ย มันก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วก่อนช่วงเวลาก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่สามารถเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ใช่
ได้เพราะว่ายังกลับบ้านได้เลย
คือมันแบ่งออกเป็นสองช่วง สองแบบก็คือว่าก่อนหน้านี้คุณเข้ามาด้วยอาการเฝ้าระวัง แล้วมาอ้างการผ่าตัดมาผ่าตัดภายหลังที่เฝ้าระวังนะครับ
ครับ
เป็นการผ่าตัดเพื่ออ้างสิทธิ์ในการรักษาตัวต่อ ดังนั้นเนี่ยสังคมมันสงสัยตรงนี้ว่าสรุปแล้วระเบียบเนี่ยที่ของกรมราชทัณฑ์ที่อ้างมาเนี่ยเอาระเบียบเป็นหลักหรือว่าเอาตัวนักโทษเป็นหลักแล้วหาระเบียบ มาสอดรับสอดคล้องให้กับตัวนักโทษ
หาคำอธิบายมาในภายหลัง
ดังนั้นเนี่ย ใช่ครับผมคิดว่ามันเป็นสองช่วง
ครับ